สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้โอ้โห เรามาดูน้ำตกกันนะคะ ลานองค์ปู่ กับ แม่อะไรนะ แม่ธรณี
ตะปูก็ไม่งอ โอ้ยเป็นตัวเทียบพระเจ้าเนาะตามมาเหยียบ
ได้ได้ได้
นี่ครับลุงพลใช้ที่ยูโรด่วนให้ทำสิ่งนี้
งอตะปูยังไงวะ
พี่ผมก็งอไป
จะเป็นก่อสร้าง
พี่ผมก็งอไป
ไปเป็นก่อสร้างจะต้องรู้ไปเลย ไปเลย อ้าวไม่บอกว่าเป็นก่อสร้างมาแล้วถูเป็นก่อสร้างมาแล้วถู
สวยมาก สีม่วงนี่สวยมาก สีม่วงนี่ประทับใจสวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยจัง สวยสวย สวย คนสวน คนสวน คนสวนเสื้อสีชมพูด้วยนั่นน่ะเสื้อสีชมพูด้วยนั่นน่ะ
ทำทุกอย่างครับ
เออเห็นไหม
ทำทุกอย่าง
เออเห็นไหม
ทำทุกอย่าง
เพื่อเธอคนนั้น เพื่อแฟนแฟน เพื่อแฟนแฟน เอาลุงไม่ได้ไปไหนเหรอวันนี้เอาลุงไม่ได้ไปไหนเหรอวันนี้ไม่ได้ไปไหนเห็นบอกไปวานอนไม่ได้ไปไหนเห็นบอกไปวานอนไม่ใช่เหรอย่าชีบอก ย่าชีบอก อ๋อ อ๋อ ต้นมะลินี่ซื้อต้นเท่าไหร่เนาะต้นมะลิเราซื้อมาเท่าไหร่เนาะเราซื้อมาอยู่ เอ้าก็ถือแถกหนึ่งเอ้าก็ถือแถกหนึ่ง ซื้อสามต้นเองซื้อสามต้นเอง
อันนี้1,000 ต้นเราขายต้นละ10 บาท เราขายต้นละ10 บาท
อ๋อ อ๋อ อืม อืม สวยมาก สวยมาก
แถวนี้เด้อ
เอาเหรอ
แถวนี้เด้อ
เอาเหรอ เออ เออ
ซื้อมาเมื่อกี้35 3ต้นซื้อมาเมื่อกี้35 3ต้น
ธนาคาร ธนาคาร ต้นมะลิเยอะมาก ต้นมะลิ เราไม่รู้นะมีต้นมะลิเนี่ย เราไม่รู้นะมีต้นมะลิเนี่ย นี่รถลุง นี่รถ 7 08 7 17 08 17 งวดนี้จะมาไหม งวดนี้จะมา จะมาหรือเปล่า งวดนี้จะมาหรือเปล่า มีวันพุธ มีวันพุธ สีทองนี่วันอะไร สีทองนี่วันอะไร วันจันทร์ วันจันทร์ สวยมาก สวยมาก ค่ะ ค่ะ ฮะ ฮะ เหรอ เหรอ เดี๋ยวถามให้ เดี๋ยวถามให้ กินข้าว ย่าจะทำให้เหรอ ข้าว ย่าจะทำให้เหรอ โอเค โอเค บริวาร บริวาร วันอาทิตย์นี่วันของเราเองนะคะ วันอาทิตย์นี่วันของเราเองนะคะ พ่อปู่ของเรา พ่อปู่ของเรา สวยมาก พ่อปู่เรา พ่อปู่เรา ลุงย่าชีถามจะกินข้าวตอนไหน ลุงย่าชีถามจะกินข้าวตอนไหนจะได้ทำ ก็นี่ไงถามลุงเนี่ยจะไปทำ ก็นี่ไงถามลุงเนี่ยจะไปทำให้ กินอะไร มีอะไรก็กิน กินอะไร มีอะไร มีอะไรก็กินใช่ไหม มีอะไรก็กินใช่ไหม โอเค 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 จ้า หอยพิการกินไหม จ้า หอยพิการกินไหม ก็ฉันไม่ครบ 32 นะเธอ ก็ฉันไม่ครบ 32 นะเธอ หำขาด หำขาด
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse.
ค่อยขาด ค่อย ขาด
I spend all night trying to feel good, trying to forget about you.
เอาขึ้น มาสั่น
I can't forget about you.
เอาขึ้นมาสั่น
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me.
อยาก ทานเปิดโชคให้ หนูใคร ทานเปิดโชคให้หนูไม่ ใครด้วยนะ
You make me feel free, I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever?
เราเป็นคน
And if I let you go,
เอาย่าไปไหนอะ
oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever?
นี่หนึ่งฤทัยพี่เป็นห่วง นี่หนึ่งฤทัยพี่เป็นห่วง
And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
ไปเอานู่น ไปเอานู่น เดี๋ยวเจ๊โทรมาบอก เดี๋ยวเจ๊โทรมาบอก โอ้กล้วยไม้กล้วยไม้สวยมากกล้วยไม้
Oh, I just gotta know, will you be here forever? I gotta know, and if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever?
ย่าไม่
And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
เหนื่อยไหม ได้กี่คลิปเหนื่อยไหมไหนพูดมาพูดชัดๆสิไหนพูดมาพูดชัดๆสิใช่ไหมทำอะไรอ่ะ ใช่ไหมทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เป็นอะไร
ต้องกินอะไรนะ บำรุงกินอะไรนะ บำรุง แต่ละวันกินอะไรมั่งเนี่ยกินข้าวหรือยังกินอะไรมั่งเนี่ยกินข้าวหรือยังนี่มันครบ8 นาทีแล้วใช่ไหมนี่มันครบ8 นาทีแล้วใช่ไหม เนี่ย
9แล้วค่ะ
เอาเลย
9แล้วค่ะ
เอาเลยตาไม่ดี เป็นตาไม่ดี โอ้ย โอเค นั่นเห็นไหมโอเค
ลูกสาว
เห็นไหม
ลูกสาว
ยังอยู่รับลูกค้ารับแขก
ยังอยู่รับลูกค้ารับแขก
อยู่เลยแล้วตัดก็ได้เนาะ แล้วตัดก็ได้
ตัดออกก็ได้ ตัดออกก็ได้
เอาใครเนี่ยสวัสดีค่ะใครเนี่ยสวัสดีค่ะ เงียบเลยนะ เงียบเลยนะ